ทำไมถึงต้องโกหกออกอากาศว่าไม่สนิทกับคุณธรรมนัส ทั้งที่นะคะพฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยก็สนิทสนมกันมาตลอด แล้วตัวคุณกันเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณธรรมนัสนะคะจนทำให้มาเป็นกันจอมพลังในวันนี้ แล้วคุณธรรมนัสเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากคุณกันจอมพลังในการที่เวลาไปขึ้นเวทีกระทรวงเกษตร หรือว่าไปออกงานพรรคกล้าธรรมต่างๆเนี่ย นะคะก็สนับสนุนกันมาโดยตลอด แต่ว่าทำไมถึงต้องโกหก พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สนับสนุนคุณกันออกอากาศว่า ไม่สนิทกัน หรือจะใช้คำว่าสนิทเท่ากับนักการเมืองคนอื่นๆ เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนประเด็น
ครับ อย่างในรายการที่ผมบอกนะ ผมก็บอกว่าผมสนิทนะครับ แล้วก็คนที่ช่วยสังคมกับผมผมก็สนิทประมาณนี้ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ตอบนักข่าวว่าผมก็สนิท นะครับ คือวันนี้ ในมุมของผมไม่รู้ว่าคุณไอซ์จะมองเขาว่าสนิทต้องสนิท ประมาณไหนผมต้องบอกว่าผมต้องสนิทขนาดไหน ก็ผมบอกว่าผมสนิท ผมไม่เคยเนี่ยวันนี้อย่างที่ในรายการใช่ไหมครับผมก็บอกว่าผมสนิทผมก็สนิทกับพี่ๆคนอื่นแบบนี้ อย่างที่ผมบอกอะอย่างที่พรรคประชาชนใช่ไหมครับทางท่านสก นะคุณไอซ์ก็ถามเข้าไปในกลุ่มว่าใครสนิทหรือรู้จักกับกันจอมพลัง ผม ท่านสกก็บอกคุณไอซ์ว่าเขาเอง อย่างเงี้ยตัวเขาเองก็สนิทกับผมเช่นเดียวกันผมถึงบอกนะครับว่าผมก็สนิทกับเขาไม่ใช่ผมไม่สนิทครับแต่สนิทกับทุกคนแบบนี้เช่นเดียวกัน ในส่วนของในมุมของพรรคของการเมืองเนาะ วันนี้ถ้าคุณไอซ์มองว่าการที่ผม ช่วยพี่น้องหรือว่าช่วยใครก็แล้วแต่ ผมต้องเป็นการช่วยหาเสียงทางการเมืองหรือไปช่วยอะไรก็แล้วแต่ อย่างวันนี้ นะครับผมก็ช่วยทางพรรคประชาชน ช่วยสกอย่างนี้ก็ถือว่าผมก็ต้องช่วยในเรื่องของการเมืองของเขาเหรอ นะครับซึ่งผมบอกเลยว่า ถ้าเป็นพี่น้องคนไหนถ้าอยากจะสนิทกับผม อยากจะช่วยเหลือสังคมผมพร้อมสนิทหมดแล้วครับเพราะเป็นการช่วยเหลือประชาชน
ไอ้รัชนกด่ากันจอมพลังว่าโกหกรู้จักธรรมนัสและพูดว่าไม่รู้จักกันจอมพลังสวนด้วยว่าสกพรรคประชาชนก็รู้จักกันจอมพลังและขอให้กันช่วยด้วยว้าวต่อไปนี้นะครับอย่าเลือกเลยสกสขกรุงเทพนะครับเพราะว่าพรรคประชาชนคุมไม่ได้ ดูสิต้องไปขอร้องกันจอมพลังให้ช่วยเลือกพรรคเพื่อไทยครับใครด้วยกดหนึ่งเลยนะครับบอกแล้วสกสขพรรคส้มอ่ะก็ไปหากันจอมพลังไงไอ้ด่ากันจอมพลังยับแต่สกสขไปจูบเท้ากันอยู่อ่ะเธอว่าแม่ง พรรคประชาชนซับซ้อนไหมล่ะตรวจสอบพรรคตัวเองก่อนเนาะไหนบอกว่าจะไม่มีสีเทาไงสกสขมึงแล้วก็สสมึงอ่ะ เทาหรือเปล่า